ออกมาต่อไปเป็นพิธีการชมชาของโจ๊กโจ๊กสัง ต้องต้องใช้คนด้วยสิมีไม้คนเอ,อปิดได้ การชงชาเขียวญี่ปุ่นให้ฉีกซองแล้วก็ดึงขึ้นมาดึงซองขึ้นมานะคะใส่ลงไปค่ะสึงซอง ชาเขียวอะไระคะชาเขียวมัทฉะของที่โรงแรมค่ะโรงแรมเขาก็ดีนะคะ<อ>มีชาเขียวให้ด้วยแล้วมีเหลือกลับบ้านไหมคะเดี๋ยวจะลักไปค่ะอย่าเรียกว่าลักค่ะเขาเรียกว่าขโมยอ่ะ<ห>ขอพทัทสักนิดนึงค่ะเธออีกสักทีหนึ่งหยิบพัดขึ้นมาแล้วก็ร้องเพลงสัก เอาไปให้อีมินดูอีมินเอ้องใน่ปุ่นเจจสเจจ <c oughs> ในเมื่อน้ำเสร็จแล้วเอาน้ำร้อนมาใส่ นึกว่าประสาทใส่น้ำลงไปค่ะโอ้ยน้ำร้อนมากมีเห็นออกสักหยด ยังไง<ช>ครับของญี่ปุ่นใส่น้ำลงไปค่ะวันออกไหมคะเลิกเดี๋ยวต้องเห็นควันนิดหนึ่งโอ้ยน่าทานมากแล้วก็เดี๋ยวก็น 6, ้ำหกรอนด้เพื่อนที่นอน <c oughs> ป้านอนตรงนี้นะ โจโจสั่งอ่ะเด็กเด็กสาวญี่ปุ่นใช่ไหมคะเป็นยิ่งกว่าเหรอตอนไม่ข่าวไม่ใช่เหรอข่าวเป็นซ่า จริงๆก็ฝีมือไม่ดีนะใช้อาใสตลกฝีมือแต่งหน้าแล้วค่ะชอ้ถ้าทางจะเดี๋ยวหายร้อนนะคะอ๋อที่เขาจ้างมันทุกวันนี้พมีเงิใช่ไหมใช่ค่ะวิธีการช่งชาเรียบร้อยแล้วค่ะชาเขียวมัทชาที่คนใช่ไหมคะน้นน้อยไปไหนค่ะ ยอมแพ้ไฟหรือเปล่าใช่ค่ะโอ้โหจบพอดีน้ำน้อยนะอาจจะมีแผ่นดินไหวบ้างนะคะคุณโอที่ถ่ายเมื่อกี้เตียงมันอ่ะโอ้โหจบพอดี อ่ะยังมีอีกนิดนึ่งดูเศร้าๆแะ <laughs> <laughs> ละอ <laughs> พอแล้วจะไงกินอย่างนี้อ๋อ,อมันต้องค่อยๆตามดนตีอ๋อนี่การดิดนชินใ่เ <laughs> <laughs> งี่ไม่จฉา <laughs>